เอาละครับ สวัสดีครับ มาพบกับหน่วยดิพิตี้นะครับ พบกับเกม World of Tanks Blitz นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นเซิร์ฟเอเชียนะฮะ เผื่อบางคนเคยถามอยู่ว่าพี่เล่นเซิร์ฟไหนนะฮะ เพราะมีคนหน้าใหม่มาหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมผมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถถังนะครับ ซึ่งเป็นรถถังที่ ยิงแรงที่สุดนะครับ ในบรรดารถถังทั้งหมดนะครับ ในเกมนี้ก็คือเจ้า FV 183 คันนี้นะฮะ อย่างที่ทราบกันไปนะครับ ว่ารถถังคันนี้ reload ประมาณ 20 กว่าวินะครับ ถ้ารถถังคุณเพียงแค่ 50% หรือ 75% นะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยผมได้ รถถังพอรถถังอยู่ที่ประมาณ 93% แล้วนะฮะ อย่างที่เห็นกันไปนะครับ ซึ่งก็ยัง reload อยู่ที่ 19 วินะครับ เพราะใส่อุปกรณ์ reload เร็วนะฮะ แล้วก็ใส่เล็งเร็วไปแล้วนะครับ 1 ชิ้น ซึ่งเหลืออีก 1 ชิ้นนะครับ ก็ยังเล็งไม่ทันใจอยู่ดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นรีวิวคันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมตัว quest วิทยเจ็ดนะครับ ไว้ทีหลัง ก่อนอื่น เพื่อไม่ให้คุณขาดทุนในการเล่นกับเจ้ารถถังคันนี้เยอะ ดังนั้นเราจะต้องการ ใช้บัญชีพิเศษ 1 ชั่วโมง66ใบ เอาไป 1 ชั่วโมงนี้ แต่เล่นไม่ถึงนะฮะ เพราะว่าเวลาไม่มี <coughs> เรามาดูเลยนะครับว่าชีวิตเจ้า FV 183 คันนี้นะฮะ จะเป็นยังไงก็ติดตามกันได้เลยนะฮะตอนนี้ ไปลุยกันเลย อย่างที่บอกนะครับ ผมเล่นคันนี้ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะฮะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยวินห่วยที่สุดแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ได้เหรียญ M ไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าเล่นในโทรศัพท์นะฮะ ก็เลยอย่างที่เห็นกันไปนะครับ อย่างที่พอจะทราบอยู่ว่าผมไม่มีคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะฮะ แต่ไว้ถ้าว่าผมเล่นใน PC เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าได้มาผมจะเอาลงทันทีนะครับ มันบอกว่าให้ออไซนะครับ QMT ผมจะไม่แคมนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะหลังจากนี้ reload อยู่ที่ 19 เกือบ 20 วินะครับ 9 วิกว่า 9.1 วิ นะฮะ เล็งนานอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ระยะกระจายนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยนะฮะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยระยะแค่ 50 เมตร หรือประมาณไม่เกิน 100 เมตรเนี่ย คุณก็อาจจะวิ่งยิงว่าวได้นะฮะ มาดูกันเลยนะครับผม เอาละฮะ ตอนนี้ MT เรา spot แล้วนะฮะ spot Leopard 1ครับ เจอกันไต่กันแล้วครับคนละเม็ดนะฮะ ตัวผมเทนที่ 62A ครับ เล็งดีๆครับ 3 2 1 ครับ เล็งแล้ววัดใจเลย 846 damage นะฮะ กูถอยแล้ว โอ้โห มาถึงคนขับกูก็ตายเลย ไม่ได้นะฮะ คันนี้ถ้าคนขับตายนี่ แม่งง่อยแดกเลยนะฮะ ให้พลรถถัง ไอ้พลเลงพลยิงหรืออะไรมาเป็นคนขับแทนนี่ไม่ได้เรื่องนะฮะ แล้วก็ต้องชุบชีวิตด่วนนะครับผม ส่วนทีโอ2ไอตอนนี้เขาถอยไปตั้งหลักแล้วนะครับ แล้วก็เจออาดามันนะฮะ อาดามันไปล่อทีดีนะครับ T30 โดนนะฮะ T30 โดนครับอยากจะช่วยมากครับเตรียมลูกฮีทองได้เลยลีโอกำลังวิ่งไปช่วยนะครับผม ตอนนี้ก็แย่นะฮะ T30 ผมว่าตายแน่นอนนะครับ โอ้โหมันถอยพอดีฮะ ปืนหันไม่ทันครับ อุ้ย โดนลายซีล่อแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะครับ เราจะบ้าแคมป์นานไม่ได้นะบ้าแคมป์นานเดี๋ยวชิบหายนะฮะ ทีมเราไม่ค่อยดันนะฮะทีมเขากระจายกันดันนี่เราเสียเปรียบอยู่นะครับ เดี๋ยวหามุมดีๆก่อน ขึ้นหน้าเลยก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะโดนอ้อมหรือเปล่าครับ รู้แล้วครับว่ามีเพื่อนมีการแจ้งเตือนมาว่าระวังสไนจากฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมรู้แล้ว ปึ๊บ 3 2 1เด้งดีๆครับ เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เอาเรามาพบกันต่อนะฮะเมื่อกี้ผมคุยโทรศัพท์ติดธุระครับเสียจังหวะอยู่เหมือนกันนะฮะผมบอกเลยตอนนี้ MT เห็นผมแล้วนะฮะ ยิงไปครับโดนนะฮะเมื่อกี้ผมยิง M103 ไป 1,000 กว่า damage นะครับ ผมก็เลยต้องตั้งหลักดีๆนะครับตอนนี้ทีมเราเหลือแค่3คันนะฮะเรายังไม่รู้ว่า TD คันหนึ่งมันอยู่ไหนนะครับ M103 จำได้ว่าอยู่ข้างหน้าเรานะ แต่ผมไม่รู้ว่า FV183 1คันมันอยู่ที่ไหน ไม่ดันก็ต้องดันนะฮะ โอ้โหผมบอกเกมนี้นี่ยากแล้ว ไม่เราดีแต่ผมไม่ค่อยชนะทุกทีเลยใส่เราคงจะกากเกิน เดี๋ยวต้องวิ่งไปเปิดทางนะฮะ วิ่งไป spot ได้เห็น spot ปุ๊บเดี๋ยวเราซ้ำเลยมีการยิงเกิดขึ้นแสดงว่าลายซี แสดงว่าลายซีมีคนนะฮะ มีคนแคมป์อยู่ นี่ตื่นเต้นเลยวิ่งบื้อๆวิ่งโง่ๆไม่ได้ด้วย อาดามาสปอร์ตลีโอนะครับ3 2โอ้โอเค reload เร็ว อาดานมันมาแล้ว ทิพหายตอนนี้อยู่ที่8วิ7 6 5 4 3 2 1โอ้ยหลัง ไม่ตายครับGG ครับไอ้เจ็ดกูก็วิ่งงงกันเลยเออกูทำอะไรดีวะ เราทำเต็มที่แล้วนะฮะทีดี อย่างที่เห็นนะ เหมือนจะชนะตอนแรกดูแต่ไม่ชนะนะครับเพราะทีมเขาก็ใจได้ดีกว่า ไอเราเล่นไม่ค่อยตั้งแคมป์ด้วยเลยสิเพราะว่า <laughs> ดูจากเกมด่านนี้แล้วนะฮะเราก็ไม่ค่อยตั้งแคมป์แล้วก็ดูว่าชีวิตไอเจ็ดจะเป็นยังไงครับ ผมทำ damage เต็มที่แล้วนะฮะ เมื่อกี้ถ้าแบบ reload เสร็จตอนที่ก่อนที่อาดามันจะมาพอดีนะผมว่าแม่งเฟี้ยวเลยอาดามันวิ่งมานี่ตายแน่นอนนะครับแต่เราก็เสียเปรียบอยู่ดีนะฮะเพราะว่ามันจะเหลือ TD 2คัน ซึ่ง704กับ183เลย เป็นไรครับมาดูติดตามชีวิตได้7ต่อเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไงครับเล่นเหมือนแบบว่าอื่นๆมากนะฮะเขาคงจะกลัว ผมพาดูกันมานี่หว่า เรื่องแม่นะฮะ มันถอยเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยนะพี่ จะเป็นยังไงต่อไปนะครับเม็ดเดียวนี่สิ้นชีพแน่นอนนะฮะ704กับ183สงสัยจะอยากจะให้เกมเสมอหรือเปล่าแต่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ายากเนื่องจากว่ามันมี MT อยู่นะฮะฝั่งนู้นเจ้า อาดามัน183ขึ้นมาแล้วนะฮะ ตอนนี้7งานเข้าแน่ถ้าอาดามันเข้าหลังนี่ตายอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เล่นFV 183จะยิงยากนะครับถ้าใช้ลูกธรรมดายิงนะฮะ เพราะว่าโอ้ย183ยิงว่าวนะครับตอนนี้704วิ่งขึ้นมาแล้ว S7 จะทำยังไงฮะถ้าบล็อกไม่ได้คือตายแน่นอนครับ704นี่ปืน top ด้วยนะฮะ ปรับพัวด้านหน้าตรงกลางหรือใต้ท้องรถครับ อันดามันต่อด้านข้างแล้วจัดไป1เม็ดเสียชีวิตเรียบร้อยประเดิมเกมแรกแพ้ เลขคันนี้ไม่เคยชนะเลย โอ้ damage เขาฝั่งนู้นเฉลี่ยโอเคนะฮะ มาดูกันต่อเลยครับว่าไปเป็นยังไงนะฮะแม่ง V4J คันนี้เล่นห่วยแต่ชิบหายเลย เอาละครับไม่เป็นไร มาดูกันต่อครับไอ้ปืนแรงของโลกนะฮะคือรถถังคันนี้มันเล่นสายเดี่ยวไม่ได้นะผมบอกเลยมันต้องมีอย่างน้อยเพื่อนพาทูจะดีที่สุดนะฮะ อย่างน้อยเป็นดวงตาเปิดทางให้หน่อยก็ยังดีอะไรอย่างนี้ให้เขาจับคู่ MT อย่างนี้นะฮะก็ช่วยได้เยอะอยู่ เท่าที่ผมดูนะครับเวลาลุยเดี่ยวนะครับถ้าทีมเราพึ่งไม่ได้เราต้องพึ่งทีมนะฮะแล้วเราก็เป็นหน่วย support ถ้าเราเจอทีมไม่ดีอย่าง อะไรเงี้ยบางทีหมายถึงแบบถึงกรณีที่เราเล่นดีนะฮะแล้วแต่ทีมเราไม่ดีนะครับเราก็ลำบากอยู่ดีเพราะยิงเม็ดหนึ่งทีก็นั่งจิบกาแฟรอกันเลยประมาณ20วิโอ้นะอย่างที่เห็น เมื่อกี้ T62A วนหัวรอบหนึ่งนะครับเช็คก่อนว่ามีใครบ้างนะฮะมึงจะวนไปวนมาทำไมเนี่ย มาจริงๆเลยนะครับเจ้า T62A นะฮะไว้จะสตาร์ทรถนะฮะไม่และมันไม่ไปลาย B ด้วยนะครับอย่างที่เห็นนะฮะผมว่างานเข้าเล็กน้อยและปานกลางนะครับ ตั้งแคมป์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ต้อง2ลาย B ก่อนนะฮะ ATI ไปลาย B แทนครับผม เราจะไม่ยังไม่ดันเยอะนะฮะเนี่ยอันดามันโผล่มาอีกแล้ว ดีๆนะครับเราอยู่หลังหญ้าอยู่นะมันขึ้นตรงนี้โอกาสเห็นผมน้อยนะฮะ เจ้า ATB ก็ATI นะฮะก็กากไว้อยู่นะฮะออกแนวกากตอนนี้เราสปอต3คันนะฮะ E50 A7 อันดามันอยู่ตรงนู้นนะครับ อุ้ยอันดามันโดน โอเคครับฝั่งตรงนู้นแคปซีนะฮะเราต้องย้ายจุดแล้วนะครับ เพื่อที่จะหามุมยิงใหม่นะฮะตอนนี้มุมยิงนี้ใช้ไม่ได้ผลแล้วมุมไม่ค่อยโอเคแล้วขืนอยู่ต่อไปมีแต่เสียเวลานะฮะ ไปแล้วครับแม่งแคปซีบีเราได้แล้วเราได้เปรียบอยู่ตอนนี้บีได้อย่าให้เบียร์อย่าลายบีเราอย่าเสียพอนะฮะ S8 ยิง E50 นะครับ S7 ก็โดนต่ออยู่ ส่วนผมก็ คอยจับตาดูอีกทีนึง เห็นแล้ว อ้อมมาแล้วครับ อาดามานอ้อมมาแล้วฮะ โอ้853กูโดนสปอตเลย แล้ว183ฝั่งมันอยู่ไหนวะ งามไส้แล้วต้องรอ5วิเลย หนึ่งอุ้ยโดนหนึ่งขวดหนักๆแต่เด้ง โอเคกูหายจากแผนที่แล้ว แสดงว่ามีตัวอยู่ฝั่งนู้นหนึ่งตัวนะฮะแต่เราไม่รู้ว่าใครนะครับ รอบนี้ทีมเราดันได้ดีนะฮะ ขอความช่วยเหลือก่อนนะครับ AMX อยู่ตรงนู้นอยู่ด้านล่างตรงริมแม่น้ำนะครับ ATA ก็อยู่ริมแม่น้ำด้านล่างเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ที่ว่า TD มันอยู่ตรงไหนแต่เชื่อผมว่าจะอยู่ฝั่งนู้นโอเค183ไปแล้วนะฮะ ได้เวลาวิ่งไล่ยิงแล้ว ATB มึงกูจะยิงให้มึงตายให้ได้เลย เราต้องกำจัด MT ให้ได้นะครับเพื่อชิงความได้เปรียบนะฮะ ดีโอ 3 2 1ลูกฮี 1,153 damage ครับจุกครับลีโอบอกเลยจุกนะฮะแต่แบบเขายังอื่นน่ะเขาบอกยุงกัดครับ ใครยิงกูว่ายุงกัด แต่ไอ้ตายด้าน ไอ้นี่ลูกฮีด้านหลังตายแน่นอนครับ3 2 1 1,000 damage แน่นอนไม่ต้องห่วง หมดหลอดนะฮะ 5-0เลยตะกอสวยงามมากครับเกมนี้ ทีมเล่นได้ดีจริงๆผมนี่ยอมเลยเย้เป็ด ยิงไป 3,000 เหมือนเดิมโอ้โหกิล15ยิงไป0นะครับ ก็ได้ MT นะครับเปิดแมปได้ดีครับ MT เปิด map หรอ ก็ใช้ได้ใช่อยู่ครับ เพราะว่านำหน้าเปิดทางแล้วก็ HT ตามหลังนะฮะ ส่วนเราก็คอยดูด้านหลังให้ทีมนะฮะ อย่างที่เห็น กว่ากูจะชนะได้เนาะ แม่งต้องคิดโคตรการไกลเลย <laughs> มาต่อกันอีกเกมหนึ่งเลยนะฮะ โอเคครับ เป็นด่านมารินอฟนะครับ เป็นด่านชิงความเป็นใหญ่นะครับ รอบนี้ ซึ่ง TD มันมีตั้ง4คันเลยนะฮะ183 JG 100อย่างเงี้ย23อย่างเงี้ย T30 อย่างเงี้ย แต่ละคันนี่โดนทีจุกๆ2 3นี่ตัวดีเลยแค่ยิงต่อแจ๊ะๆอย่างเดียวเลย และทีมเรามี TD แค่2คันคือกับผมกับ เจ้า268นะฮะ BC เลยครับ เราต้องไป BC นะครับ ต้องมีเพื่อนไป B ยึด B ให้ได้นะครับ เราจะอยู่ลาย C จะได้มองเห็นนะครับ เพราะว่าฝืนไปลง A เนี่ยเสียเปรียบนะฮะ บอกเลย ถ้าเราไม่อ A ก็ต้อง BC นะครับ ถ้าจะไปฝั่งนู้นก็ต้องออย่างเดียวนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ไปเราก็จะต้องไป BC นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ Leo T54E1 มาไป A นะฮะ แต่ตอนนี้ B โดนแคปอยู่ ซึ่งผมจะวิ่งไปเลยนะ ผมจะวิ่งไปบวกเลย เราต้อง ชิงยิงก่อนไหมเอ้ย MT แม่งมาบน โอ้โห ลูกทีทองแม่งเอ้ยโดนเกาะหนาหลบได้ หลบได้ reload เร็วนะครับ ตอนนี้ B โดน cap แล้วนะครับ สรุปมันออบนนะฮะ แม่งผิดแผนอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เรา reload ให้เสร็จก่อนค่อยไปนะฮะ แต่ TD แม่งเยอะว่ะ54จ้ะ T54 จ้ะ T54 จ้าเม็ดเดียวเนี่ย ลูกกระสุน AP มึงสิ้นแน่นอน ไปโอ้ย โอ้โห War of TD งามไส้นะตอนนี้ FV 183ยิงไปแล้ว2-3ตั้งหลักเล็งทางนี้ แต่183ยิงไปแล้วนะฮะ มองเห็นปะวะ นี่แน่ลงดินใจร้อน ตอนนี้สกอร์ 2-2 นะครับ ทีมข้างบนเราโดนดัน2-3ไปไหนไม่รู้นะฮะ หายไปจากแผนที่แล้ว จะขอแคปปีให้ได้ก่อน เร็วๆๆๆ reload เสร็จแล้วนะครับ183มันวิ่งมาแล้ว183วิ่งมาแล้วต้องเตรียมยีทองครับเล็งดีๆนะครับผมบอกเลยเม็ดเดียวตาย เนี่ยขาวๆเนี่ย ตรงเนี้ย1,300เนี่ย ATB เก็บด่วน มึงวิ่งไปไหน FV 183เขา reload อยู่มึงไปยิงช้าไปไม่ทันนะ ยิงเลยเร็วๆ ตัวไอ้เหี้ย T30 เดี๋ยว2-3ใจเย็น หัวไปเด้เจอฮีไปเด้เย็ดเก้เจจีร้อยแล้ว ตอนนี้เราลำบากนะครับ ตัวขึ้นหลังว่าโอ้โหงามไส้แล้ว ลาก่อยมึงนัดนี้ถ้ามึงเด้งนะมึงตาย Game over อย่าหันตูดให้เขาดิมึงไปเลย โอ้โห ยังครับเลยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อ้าวแล้วมึงจะวนอย่างนี้ทำไมเนี่ยตายครับช่างเถอะ ไม่เป็นไรฮะคือไงโอกาสรอดก็น้อยอยู่ดีนะครับเพราะว่า263ฝั่งนู้นก็วิ่งเร็ว แพ้1ชนะ1แพ้1นะครับเดี๋ยวขอแก้คืออีกเกมนึงยิงไปเกือบ 4,000 นะฮะแต่ราคานี่โดนเน้นๆเลยนะฮะอย่างที่เห็น damage เฉลี่ยโอเคนะไม่จังไรเกินไปมา ขอชนะคืนสักเกมหนึ่งแล้วกันนะฮะ เจ้ารถถังที่ reload นานที่สุด แม่ง reload นานจริงๆครับผมยอมรับเลย เราต้องชินให้ได้ขนาดปืนแม็กเรายังเล่นได้จังหวะเรายังได้อยู่แต่ขอโทษนะครับมันไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันเป็น AHT นะครับวิ่งเร็วคล่องตัวสูงอะไรอย่างนี้ก็ตั้งหลักวางแผนได้อยู่นะ <laughs> เรายังกากอยู่แล้วคันนี้บอกเลย แต่ MT แม่งจะเยอะไปไหนเนี่ย ขออนุญาตดูแผนที่แป๊บนะฮะ จริงนะถ้ามึงจะมาอย่างนี้นะ MT มันเยอะนะเว้ยลีโอ นั่นไงวิ่งกันเป็นสนามเด็กเล่นเลย เราต้องรอรถถังหนักมานะฮะ แต่ฝั่งมันไม่มี TD นะครับรอบนี้ น่าจะพอไหวมั้งนะ หน้าก่อน โอ้โหกูมาตอนที่มันขึ้นเนินพอดีโดนสปอตเรียบร้อยแล้วครับ50 50โอ้โหแม่งเอ้ย หัวไปเด้ เอาเด้เฮ้ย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  มันมาตรงนี้เยอะยังวะ เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่บอกเลยงานเข้าแล้วกูงานเข้าแล้ว มาอีกรอบ CA7 ไปครับผมถอยไปช่วยฝั่งขวาก่อน V75 โผล่หัว งามครับขาวๆเนี่ย มันไม่จอดวะ นี่แน่รีบยิงครับโอ้โหแม่งจะเลี้ยวไปเอพอดี รู้แล้วกู reload อยู่พี่ เมาส์ขึ้นนามดันแล้วนะฮะ ไปตามเมาส์ตามเมาส์ เฮ้ย M18 Patton วิ่งหนีไปแล้ว M18 Patton วิ่งหนีไปแล้ว มันเห็นว่าเราดันนะตอนนี้ยักษ์ไทเกอร์ตอดยังไงฮะไอ้เจ็ดต้องเก็บแม่งให้ได้อะ ขาวๆอย่างเงี้ยมีกว่านี้อีกไหม <laughs> โอ้ยช่วยด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยอ้า มึงยิงกูเด้มึงเสร็จโจรแล้วพี่ เอ้ยเจ็ดอย่ามึงอย่ามายิงอย่างงี้กับโก นะ ไอ้เจ็ดหนีแล้วนะไอ้เจ็ดหนีแล้วนะครับ วิ่งใส่แล้ว มึงวิ่งเร็วอ่ะเล็งดีๆนะฮะเล็งดีๆดีๆปืนแต่เอ้ย Patton เล็ง Patton เล็ง อุ้ยตื่นเต้นมากนะตอนนี้เก็บไป2คันนะฮะตื่นเต้นนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่าจะได้ M หรืออะไรนะกลัวตายนะฮะตื่นเต้นที่กลัวตาย เดี๋ยว MT แม่งวิ่งมาแล้วนะฮะ หมดแล้ว เสียง reload ดังลั่นนะฮะอ๋อมันหนีไป B แล้วครับ140แล้วก็ M48 Patton หนีไป B นะครับ ต้องให้เพื่อนนำนะฮะแล้วเราค่อยตามนะครับเดี๋ยวเสียชีวิต เฮ้ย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  เฮ้ยแล้วกูก็ตายในที่สุดนะสิ เอ้ามันยิงกูเด้ง ทำไมรอบนี้กูใส่พระอะไรมาวะ ใส่พระรอดมาแน่นอนนะฮะเมื่อกี้เอากระสุนธรรมดายิงผมนึกว่า เด้งใต้ท้องรถมันพอดีฮะ ว่าช่วงจังหวะสั้นๆก็ตัดสินใจอะไรที่รวดเร็วบางทีก็ดีกับไม่ดีผสมกันไปนะฮะ รอหายจากการโดน spot ก่อนนะครับอย่าขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะเดี๋ยวโดน Patton ล่อนะฮะ รอให้เพื่อน cap ครับ ตอนนี้คะแนนเราอยู่ที่800ขึ้นแล้วครับกำลังกดดันศัตรู นะฮะ แป๊บปิ๊บปิ๊บ เดี๋ยว GPC 100วิ่งไปแล้วครับวิ่งใส่ครับ Patton จะทำยังไงครับ Patton กูด้วยมึงระวังกูด้วย เฮ้ยเฮีย มุมเล็งไม่ถึง มุมกดไม่ถึงได้เลยกูรู้กูจะรอดแล้ว เจจีพิไทยลอยไฟนะฮะโดนวนแล้วนะครับนี่เยเจเสียชีวิตแน่นอนครับเจจีพิไทยลอยตายแน่นอนเมา ไม่ได้ครับโดน2เลยเอ้ามันยิงว่าวเฉย เมา มันเห็นเมาส์นะฮะโดนเมาส์สอยเม็ดหนึ่งแม่งไม่ตายด้วยอ้าวยิงยิงเขาเด้ง ไอเราอุตส่าห์จะรอดอยู่แล้วไม่น่าห้าวเลยนะฮะ มาวิ่งมาแล้วครับมาวิ่งมาครับเจจีพิไทยลอยไหมแค่ถอยชนนี่ตายได้นะครับแพททอนนี่เสียชีวิตเลยนะครับ โอเคครับคะแนนถึง1,000แล้วนะครับ เจจีพิไทย400รอดด้วย ยิงไป 3,500 ครับ damage เฉลี่ยผมไม่แย่นะฮะต่อเกม โอเคเรามาจัดเกมที่5นะครับชนะ2แพ้2นะฮะรอบนี้เราจะต้องชนะให้ได้นะครับก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผม ซึ่งรอบนี้ผมจะต้องเล่นดีๆแน่นอนนะครับเจ้า183คันนี้เผื่อใครกำลังเล่นสายวิจัยผมบอกเลยนะปืนมันยิงแต่ละนัดนี่โคตรอภิมหาเน้นๆเลยนะฮะ ไป เกมสุดท้ายครับผม อยากชนะ คลิปหายเจอคนไทยรู้จักอีกนะครับ ดังนั้นเราจะขอไม่เสนอชื่อนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับแต่ที่เรารู้เขาเพิ่งได้183มาใหม่ๆคงกำลังเห่อหน้าดูนะครับ เราต้องปิดเงียบอย่างนี้นะฮะ เราจะฆ่าเขา เปล่าโหรถถังหนักแม่ง4ตัวเลยฝั่งนู้น ด้านขวาเฮียเลยล่ะ มึงก็พูดมาได้เนาะประด้านขวาด้านขวาเนี่ย ให้ด้านขวาไม่ดูเลยรถถังหนักไม่ต้อง4ตัวนะไปโดนสุกตีตายหาแน่นอนมีทั้ง AMX 50B 215B A7 E75 แต่ละตัว โอ้โหโดนแต่ละนัดนี่ก็จุกเหมือนกันนะครับรถถังหนัก และมันมีแค่เกียว 2A คันเดียวซึ่งเราต้องให้รถถังเรารถถังกลางเราเปิดแบบแผนที่ให้ได้ เราห้ามโดนเห็นก่อนนะ โคตรเสียวเลยชิบหาย เฮ้ยแต่ทีนี้เรามี4คันเว้ยมีทั้งกิว15 2คันเลยมาเป็นชุดแฮปปี้มิล ได้หรอมั้ง วนครับวนครับ กิวต้องเสียตำแหน่งนะฮะ กิวบอกมึงจะไปทำไมปฏิเสธแม่งเลยฮะ เอาละแม่งแคบฐานละ ที่ซุ่มไม่มีเฮ้ยขวาแวบๆ เจ็ดแวบๆ ตอนนี้เราไม่เห็น183นะฮะบอกเลยยากเฮ้ย50 ปี 50 ปีเดี๋ยวมันถอยหลังนะครับ หัว800อ่ะถึงอันสะดุ้งขี้เลยทีเดียวกู reload แล้วแต่กิวโดน spot แน่นอนฮะแม่งยิงลงพื้นนะฮะหลุดลงพื้น ตอนนี้ต้องระวัง183ให้มากนะครับแม่งเลงแก้มเราลูกฮีอัดนี่เสียชีวิตทันทีนะครับผม เป็นเกมที่มีความรู้สึกว่ากดดันมากนะครับเพราะเราจะชิง win rate คืนนะครับแล้วก็ต้อง win rate มากกว่าเดิมด้วย E75 นะครับตอนนี้เราเล็ง E75 แต่ว่าฝั่งขวาเราอะ ขวาเราโล่งนะถ้ากูโดนเห็นนี่กูตายเลยนะเนี่ย ไม่ได้เว้ยเราต้องอยู่เว้ย น้อยถ้าทีมเรา spot ได้ก็ต้อง เห็นบ้างแหละ ค่อยหา นิ่งครับใจต้องนิ่งนะฮะ อันหายใจไหมเนี่ยเวลาจะอะไรที่ต้องหายใจไหมอยู่หลังบ้านนะฮะถอยมาแล้ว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 ผัว 1,000 แต่ละดอกครับอีหน้าบอก <laughs> ใครยิงกู reload นะ10 วินะครับจอดก่อนเราต้องจอดก่อนนะครับ เรายังไม่รู้ว่า TD อยู่ไหนครับ MT เรานี่ได้ safe นะค่อยๆ spot นะฮะ ก็ดี ถ้ามันฝั่งนู้นเขาดันหลังมานี่กูตายไปแล้วเนี่ยแต่ฝั่งนั้นเขาไม่ดันนะฮะ E75 เดี๋ยวจะถอยหลังเหมือนเดิมนะครับเพราะโดนดันหน้าแล้ว183โดน spot แต่ว่าไม่มีมุมยิงครับ ก่อนเราเล็งก่อนเราเล็งก่อนนะฮะ จะใครมาว่า50 ปีมา 75เริ่มมีการขยับถอยหลังนะครับ เฮ้ยใครแคปวะ ปึ๊บ3 2 1พัวไม่โดนโอ้โหแม่งกระสุนไปไม่ทัน ตัว reload เร็วนะฮะตอนนี้ทีมเราได้เปรียบอยู่นะครับ E75 ใกล้ตาย M50B ใกล้ตายนะ2ตัวเราต้องขยับหน้าขึ้นแล้วนะครับอย่าแคมป์ที่เดิมนานเกินไปครับโอ้โหแต่เพื่อนเราตายห่าเลย <laughs> โอ้เย็ดเก ดูครับพี่ไม่ต้องสั่งให้ไปก็ได้พี่ถึงเวลาผมก็ต้องบุกนะพี่ พี่รู้ไว้เนี่ยว่าผมอัดวิดีโออยู่นะพี่ A7 เด้งสวยๆ หัว A7 บอก ที่ประจอแทบแตก ตอนนี้ตะกอเอา2-2นะครับ โอเคเว้ยกี่2 2เอมาไปแล้วไปแล้วไปช่วยไปช่วยไปช่วย ลงไปรอมัน บางละจันบางละจันบางละจัน เดียวของเอโดนกิวหน้า2ตัวครับตามด้วย FP 183มานะ ลูกฮีเลยเนี่ย ผัว1,300ชนตายเฮีย เอ้ยโดนทีทอไปทีมึงขี้หักเลย อัดวิดีโออยู่ ใจเย็นๆ นะ ไปบอกทีมนู้นใจเย็นๆอีกเอ้ย2 5 ปี กว่าเป้าจะหุบ กูรอจนกูแก่แล้วเนี่ย ตอนนี้ทีมเราได้เปรียบนะฮะดูนะฮะ 215B มันอาจจะลงมานะครับถ้ามึงหันข้างกูจัดทีทองเลยจริงๆค่อยไปนะครับเราต้องค่อยๆไปนะดักตรงนี้นะครับ เราได้เปรียบนะครับโอกาสชัยชนะสูงมากนะครับแต่ตอนนี้ผมสร้างความเสียหายให้ทีมแต่ไม่ได้คิวเลยนะครับ 215B ยังไงฮะ 215B เห็นกูแล้วนะฮะแม่งบอกไอ้เฮีย183มากูงานเข้าแล้วนะโอ้โหอย่าหันหลังเร็วๆกำลังแรงมากูไปไหนหมดกูอยากยิงอีกเม็ดหนึ่งลูกทองเร็วๆนัดอีกนัดหนึ่ง โดนไป500ไอ้เฮียยิงไม่เต็มตูดรีบยิงเกินนะ ปืนทีฟ้าบอกยืนยันกูชนะแล้วดีครับผม ยิงไป 4,500 ได้เหรียญผู้เชี่ยวชาญระดับ 3 นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณคนไทยทุกท่านที่อยู่ในแมตช์นี้นะฮะ มีแต่คนรู้จักทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เขาอาจจะไม่เห็นเราก็ได้นะ ไม่เห็นตอนจบนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็เราเล่นมาทั้งหมด 5 เกมนะครับ เราแพ้ไป 2 เกม แล้วก็ชนะมา 3 เกมนะครับ ก็ดึงชัยชนะกลับมาได้อยู่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวไว้ผมไปเล่น tier อื่นเก็บ win rate ไปก่อนแล้วกันนะฮะช่วงนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับส่วนมีคนน้องคนหนึ่งที่เคยขอมานานนะครับ ว่าขอเจ้า SV 215B นะฮะต้องขออภัยก่อนนะครับว่าวันนั้นที่ผมเอามาเล่นนี่คือเอา ID เพื่อนมาเล่นนะฮะส่วนตอนเนี้ย ผมเหลือ tier 10 อีกแค่ 2 ประเทศก็คือ ไม่ใช่ 2 ประเทศอีก 2 ครั้งก็คือ 4202 นะครับกับ 215B ซึ่งตอนนี้ 422 มาถึง tier 7 แล้วนะครับ ก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะอาจจะได้ tier 10นะมั้งฮะเพราะว่าถ้าผมมีเวลาเล่นเยอะนะครับ ก็ประมาณไม่เกิน 10 วันนะครับได้ tier 10แต่ที่จะช้าเพราะหาเงินเนี่ยสิ เอาละครับก็เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ท่านที่ติดตามแล้วก็ได้รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็เดี๋ยวผมไปแชร์ลงกลุ่มให้ดูด้วยอีกทีนึงครับสำหรับคนไม่เห็น นะผมขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย